ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3TV ได้เลยนะครับ
วันที่ 15 สิงหาคมนะครับผมวันที่ 15 สิงหาคมนะครับจะมีเงินเข้าอยู่ด้วย 2 รายการด้วยกันนั่นก็คือ 1 นะครับเงินคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับก็คือหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของ นะครับผมที่ร้านค้าที่เข้าร่วมรายการคืนภาษีนะครับซึ่งร้านค้าจะเก็บ รวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือนคิดเป็นเงิน 5% นะครับของยอดที่จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากนี้นะครับแต่ละคนจะได้คืนสูงสุด500 บาทเลยนะครับผมซึ่งจะเป็นการจ่ายเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือ e-money นะครับ สามารถรูดออกมาเป็นเงินสดได้หรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการก็ได้นะครับ แต่เงินจำนวนนี้นะครับจะสามารถใช้ได้เดือนถัดไป ยกตัวอย่างเช่นนะครับจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไป100 บาทจะได้รับเงินคืนจาก VAT นะครับ 5% นะครับผมเข้าบัตรในเดือนถัดไป5 บาทนะครับผมเป็นต้นนะครับทั้งนี้นะครับโดยอัตราภาษี VAT นะครับปกติ 7% นั้นจะแยกออกเป็น3ส่วนได้แก่นะครับ 1% เป็นส่วนของผู้ที่ถือบัตรนะครับต้องจ่ายเมื่ออยู่ขออภัยครับต้องจ่ายอยู่แล้วเมื่อนำบัตรไปใช้จ่ายนะครับจากเดิมต้องจ่าย 7% นะครับผมส่วนอีก 5% เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรจะได้รับเงินคืนในเดือนถัดไปนะครับผมสำหรับอีก 1% ก็สุดท้ายจะถูกนำไปเข้ากองทุนนะครับผมของบัตรคนจนนั่นเอง สรุปนะครับสำหรับวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ก็จะมีเงินเข้าอยู่2รายการด้วยกัน นะครับ2รายการก็คือเงินคืนภาษีนะครับผมกับเงินพิเศษผู้สูงอายุเงินพิเศษผู้สูงอายุคือยังไงก็คือ เงินที่มีผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ และต้องถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะครับจะได้รับเงิน100 บาทต่อเดือนนะครับผม ก็รายได้ต้องไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เดือนสิงหาคมวันที่ 18 ก็คือเดือนสุดท้าย ก็คือที่จะมีเงินเข้า เป็นเดือนสุดท้ายนะครับก็คือวันที่ 18 จะมีเข้าอยู่ด้วยกัน2ส่วนก็คือ ส่วนลดค่าน้ำประปาและส่วนลดค่าไฟฟ้านะครับผมสำหรับวันที่ 18 ก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสรุปอีกทีนึงก็คือสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะมีเงินเข้าด้วยกันแบ่งออกเป็น3วันนะครับก็คือวันที่1สิงหาคม 2วันที่15สิงหาคม 3วันที่18สิงหาคม แบ่งเป็น3วันนะครับผมหรือ3ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่1นะครับ1สิงหาคมเข้าอยู่3รายการด้วยกันก็คือ วงเงินชำระ สินค้าค่าอุปโภคบริโภค2ค่าเดินทาง โดยรถสาธารณะ3ส่วนลด ก๊าซหุงต้มนะครับผม วันที่15สิงหาคมเข้าอยู่2ส่วนเงินคืนภาษีประชาชนนะครับ 5% เงินพิเศษผู้สูงอายุนะครับผมแค่นี้ และสุดท้ายวันที่18เข้าอีก2ส่วนด้วยกันคือ ส่วนลดค่าน้ำประปาและ ส่วนลด ค่าไฟฟ้า นะครับผม ก็ ถึง จะเข้าไม่เยอะนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนี้แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับผม ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวขอไปครับถือว่าดีเลยทีเดียว ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือบัตรคนจนนะครับผม สิงหาคมนี้ ได้แน่นอน 100% ชัวร์ครับผม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ มีสิทธิ์ต่างๆมากมายนะครับผมสำหรับใครที่ เรียกว่า ไม่ได้ลงทะเบียนบัตรคนจนเอาไว้เร็วๆนี้นะครับเดือนสิงหาคมนี้นี่แหละก็มีข่าวแว่วๆมาเหมือนกันนะครับว่า รัฐบาลนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบ2เหมือนกันนะครับก็เป็นแค่ข่าวลืออยู่นะครับยังไม่ชัวร์แต่ ก็ต้องรอทางเขาเรียกว่าไงรอทางพม.รอทางครม.เขาอนุมัติหรือเขาจะเคาะหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับฟัง ไว้เจอกันนะครับผมสิงหาคม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3TV ได้เลยนะครับ ช่วงแนะนำแนะแนวจากข่าว 3 ทีวีมีสาระน่ารู้มากมายนะครับที่จะมาแนะนำแนะแนวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ที่สำคัญนะครับข่าว 3 ทีวีเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะครับผมก็ทุกวันนี้ข่าว 3 ทีวีต้องคัดกรองข่าวเยอะมากมายนะครับว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมนะครับเพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาพ่อแม่พี่น้องนะครับผมเพราะว่าบางทีพ่อแม่พี่น้องบางคนน่ะเข้าใจสิทธิ์นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์อะไรใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับผมในการช่วยเหลือต่างๆนานาจากภาครัฐนะครับเพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พี่น้องตกข่าวนะครับผมข่าว 3 ทีวีอยากให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอาชีพแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเงินเตรียมแผนสำรองเอาไว้สำหรับตัวเองด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่เสมอไปนะครับเราหาจุดยืนไม่ได้เราก็ไปหาที่นั่งแทนนะครับตรงนี้ข่าว 3 ทีวีอยากบอกว่า พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับอย่าท้ออย่าถอยที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเองนะครับเพื่อที่ตัวเองจะพัฒนาตัวเองนะครับเราดู YouTube ฟังเพลงดูหนังเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นการ search หาข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพว่าตอนนี้ค้าขายอะไรดีณปัจจุบันมีอะไรที่น่าสนใจที่พอจะมาขายได้พอมาทำรายได้พอที่จะสร้างอาชีพได้ดีกว่าดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนดูตลกไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เรามีเงินนะครับผมมันทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับฟ้าฝนก็พายุเข้านะครับก็เป็นห่วงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมตอนนี้ทางข่าว3 TV ก็ได้มีการหาข้อมูลเกี่ยวกับการแจกเงินต่างๆของภาครัฐนะครับว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ยังไงนะครับเพราะว่าข่าว3 TV ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผมก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารก็กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เอาไว้เลยนะครับข่าว3 TV ก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งข่าว3 TV ก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับอยากจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารที่ทั่วถึงนะครับวันนี้ข่าว3 TV มากระจายข่าวให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับแนะนำอย่าทักข้อความไปถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว3 TV ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับขาวโพลนไปหมดเลยแนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับก็ช่วยๆกันเนาะนะครับข่าว3 TV ก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว3 TV นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว3 TV เอาไว้ดีๆนะครับเช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว3 TV เอาไว้เลยนะครับผมแล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว3 TV เอาไว้เลยนะครับเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยาหรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับจะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็กหรือเป็นเงินช่วยภัยแล้งเงินเด็กแรกเกิดเงินค่าเทอมลูกนะครับผมสุดท้ายนี้ข่าว3 TV ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชมก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยมีเงินมีทองมีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผมได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับสาธุอย่าลืมกดติดตามช่องข่าว3 TVด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ